ภายในค่ายกลวิญญาณอันมืดมิด พลังมารกำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง แต่ฟ้าไม่เคยทอดทิ้งผู้บริสุทธิ์ เอ้อหลังเฉินผู้เห็นความจริงแม้ซ่อนอยู่ในความมืด อิงเทียนจุนปีกทองแห่งฟากฟ้า และนาจา เปลวเพลิงของสวรรค์ เมื่อสามเทพรวมพลัง ศึกนี้จะสั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และมนุษย์ ฟ้าหม่นมัวปกคลุมทั่วผืนดิน เบื้องหน้าคือค่ายกลของฝ่ายอธรรม เงียบงันไร้เสียงคน แต่พลังเวทที่แผ่ออกมาหนักหน่วง จนแผ่นดินสั่น เจียงจือหยากล่าวเสียงเคร่งขรึม ที่นี่คือค่ายกลวิญญาณโลกัน ฝ่ายอธรรมลักพาดวงวิญญาณผู้บริสุทธิ์มากักขังแล้วดูดพลังเพื่อเสริมเวทกล เป็นการกระทำที่ผิดกฎแห่งกรรมโดยสิ้นเชิง นาจามองทะลุม่านหมอก แววตาเต็มไปด้วยความเมตตาและความแน่วแน่ หากมีแม้เพียงหนึ่งดวงวิญญาณที่ยังทุกข์ ข้าจะไม่ยอมปล่อยผ่านไป เอ้อหลังเสินและอิงเทียนจุนพยักหน้าอย่างมุ่งมั่น ทั้งสามเทพสวรรค์ก้าวเข้าสู่ค่ายกลพร้อมกัน ทันทีที่เท้าแตะพื้นด้านใน ม่านเวทหมอกดำก็ปิดลง เงียบงันจนใจสั่น ล้อไฟใต้เท้านาจาหมุนวูบพาเขาเร่งความเร็วจนหายไปในหมอก ภายในค่ายกลคือโลกสีเทาหม่น หมอกหนาทึบจนมองแทบไม่เห็น เสียงร้องไห้แผ่วเบา เสียงคร่ำครวญ ดังสะท้อนไปทั่วค่ายอาคม บาดลึกเข้าไปในจิตใจของเหล่าเทพนักรบ ดวงวิญญาณนับร้อยล่องลอยอยู่รอบตัว ไร้ร่าง ไร้เลือด มีเพียงพลังชีวิตที่ค่อยๆถูกดูดกลืนจนแทบดับสูญ นาจากำหอกเพลิงแน่น สีหน้าเศร้าสลด แต่เต็มไปด้วยความเมตตาล้นหัวใจ เอ้อหลังเสินพุ่งเข้ามา ดวงตาที่สามเปิดออกเต็มกำลัง แสงสัจจะ พุ่งออกจากหน้าผาก ราวกับฟ้าผ่าจากสวรรค์ วิญญาณทั้งหลาย จงหลุดพ้นจากมนต์สะกด อิงเทียนจุนโบยบินเหนือม่านหมอก ค้อนเทพอัศนีฟาดเข้ากับยันสายฟ้า เกิดแสงอัศนีแตกวาบ ราวกับท้องฟ้าถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นสายฝนทิพย์ โปรยลงมาราวกับพรจากสวรรค์ สายฝนทิพย์ชะล้างอาคมมืด ทำให้ดวงวิญญาณที่ถูกพันธนาการ ค่อยๆเปล่งแสงขึ้นอีกครั้ง เมฆดำค่อยๆสลาย ฟากฟ้าเปิดออก แสงฟ้า ส่องลอดม่านหมอกกลายเป็นแถบสีรุ้งอ่อนงามตา ดวงวิญญาณนับร้อยเงยหน้ารับแสงนั้น ความเจ็บปวดจางหายไปช้าๆราวกับฝันร้ายสิ้นสุดลง เปิดตัวจอมมาร เสียงหัวเราะแห้งแหลมดังขึ้นกลางค่าย เจ้าช้าไปแล้ว ผู้ที่หลงเข้ามาในค่ายของข้า ไม่มีวันได้กลับออกไป เงาดำค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง ปรากฏเป็นจอมมารสะกดวิญญาณ เขาเป็นชายชราผอมสูง ผมงอกฟู ผิวซีดเผือกเหมือนไร้เลือด ดวงตาขุ่นมัวแต่เรืองแสงม่วงเย็นเยียบ เล็บยาวราวกรงเล็บสัตว์ ลายยันสีม่วงโบราณไหลวนบนชุดคลุมดำสนิท ราวกับมีชีวิตของมันเอง เสียงหัวเราะของเขา เหมือนเสียงอาคมที่ผูกมัดวิญญาณให้หลงทางไปชั่วกาลนาน นาจายืนขึ้นอย่างมั่นคง ล้อไฟใต้เท้าหมุนเรืองแสงพร้อมพุ่งทะยานสู่กลางค่ายกลมืด มือขวาของเขากำห่วงจักรวาลวงเดียวแน่น อาวุธวิเศษที่ปลดปล่อยพลังตามหัวใจอันเมตตาของผู้ถือครอง ผู้ที่รังแกวิญญาณผู้บริสุทธิ์ ต้องถูกชำระด้วยเพลิงแห่งฟ้า จอมมารกรีดมือ ปล่อยเงาควันดำพุ่งเข้าใส่ หมอกมืด ปั่นป่วนราวพายุเวทมืด นาจาเหาะขึ้น ล้อไฟสว่างวาบเหมือนดาวตก เขาเหวี่ยงห่วงจักรวาลออกเป็นเส้นโค้ง แสงสีทอง พลังวิเศษแหวกควันดำแตกกระจายเป็นเศษเล็กๆ อย่า อย่า อย่าเข้ามาใกล้ข้า จอมมารเสียหลัก ล้มกลิ้งราวลูกบอล นาจาเหาะไล่ตามด้วยความสนุกสนานซุกซนของฮีโร่เด็ก ท้ายที่สุด จอมมารหวาดกลัวถึงขีดสุด รีบใช้วิชาตลบมาร ร่างทั้งร่างสั่นระริก ก่อนจะกลายเป็นเมฆควันสีม่วง พุ่งหนีเตลิดหายไปเหมือนควันธูปโดนลมแรง ค่ายกลที่เคยมืดมิดค่อยๆสงบลง แสงอบอุ่นจากฟากฟ้าส่องลงบนพื้นที่เต็มไปด้วยเวทมนต์มืด เจียงจือหยากล่าว การที่เราทลายค่ายกลวิญญาณโลกันได้สำเร็จในวันนี้ เหล่าเทพนักรบสวรรค์ ไม่เพียงยืนหยัดเคียงข้างมนุษย์ แต่ยังปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทนให้กลับคืนสู่กฎแห่งกรรม เมตตาธรรม ยังคงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ค้ำจุนสรรพชีวิตอยู่เสมอ ข้อคิดท้ายตอน ความกล้าหาญทำให้เราต่อสู้ได้ แต่เมตตาธรรมทำให้หัวใจของเราสวยงามยิ่งกว่า ถ้านิทานของ BUASIANGFAH ทำให้คุณยิ้มนิดๆ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ทุกการกดของคุณคือกำลังใจที่ทำให้ BUASIANGFAH เล่าเรื่องราวดีๆต่อไปได้เสมอค่ะ แล้วพบกันในตำนานตอนต่อไปนะคะ